สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้พา มาไหว้พระมารู้จักพระประจำวันเกิด เราคงทราบดีว่าการที่เราเกิดมาประจำวันต่างๆวันอาทิตย์วันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์นี่ ในทาง ประเพณีอันดีงามของเราชาวพุทธเราก็มีพระประจำวันเกิดเช่นเดียวกัน มารู้จักกับวันแรกวันอาทิตย์ท่านที่เกิดวันอาทิตย์พระประจำวันเกิด ก็คือพระปางถวายเนตร พระปางถวายเนตรมีลักษณะยืนไม่กระพริบพระเนตร ยืนสมาธิยืนเก็บมือบ้านเราเรียกว่ายืนเก็บมือ ปางถวายเนตรก็จะมีคาถาบูชาประจำ นั่นก็คือคาถา อุเทตยัญจักขุมาเอกราชาหริสวรรณโนนี่เป็นเรียกว่าโมระปริตตังโมระปริตตคาถา สวดบูชาเป็นประจำทุกคืนทุกวัน ทุกคืนครั้งละ6จบ ก่อนนอนก็ได้หรือว่าก่อนจะเดินทางไปไหนมาไหนก็แล้วแต่แต่ที่ควรสวดเป็นประจำก็คือก่อนนอนทุกคืนทุกคืนสวดวันคืนละ6จบนะโมระปริตตังโมระปริตตคาถา พระปางถวายเนตรเป็นปางที่พระพุทธเจ้าหลังจากที่พระองค์ได้ตรัสรู้แล้ว เสวยวิมุตติสุขอยู่ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ เป็นเวลา7วันจากนั้นพระองค์ก็ เสด็จออกจาก ต้นพระศรีมหาโพธิ์ ออกมาทางที่ทิศตะวันออกเฉียงเหนือทิศอีสาน แล้วก็ยืนจ้องมอง ไม่กระพริบพระเนตรเลยนะมองต้นพระศรีมหาโพธิ์นี่เป็นเวลา7วันเช่นเดียวกัน ท่านที่เกิดวันจันทร์พระ ประจำวัน จันทร์ท่านที่เกิดวันจันทร์ก็คือปางห้ามสมุทรหรือปางห้ามญาติ ปางห้ามญาตินี่ มีคาถาสวดบูชาประจำก็คือยันทุนิมิตตังอวมังคะลัญจะ นะ หรือว่าอภยปริตตคาถา สวดก่อนนอน15จบ สวดก่อนนอนสวดทุกวันทุกคืน จะเกิดความโชคดีมีชัยตลอดไปเกิดลาภเกิด ความอยู่ดีมีสุขอยู่เย็นเป็นสุขจิตใจมีความสุขดีมีความสงบดี เป็นปางห้ามญาติเป็นปางที่พระพุทธองค์เสด็จไปทรงห้ามพระญาติทะเลาะกันเรื่องน้ำเกิดความแห้งแล้ง พระญาติทั้งสองฝ่ายทั้งญาติทั้งฝ่ายโกริยวงศ์และศากยวงศ์ทะเลาะกันแย่งกัน เรื่องน้ำแล้วพระองค์ก็เสด็จไปห้าม ไว้พระญาติก็เชื่อฟังพระองค์ วันอังคารท่านที่เกิด วันอังคารมีพระประจำวันเกิดด้วยนะก็คือปางไสยญาติครั้งหนึ่งอสุรินราหู มีความหยิ่งทะนงตัว ไม่นับถือพระพุทธเจ้าก็คิดว่าเพราะคิดว่าพระพุทธเจ้านี่ ตัวเล็กติดเดียว ตัวเองตัวใหญ่มาก จะให้ไปเคารพมนุษย์ตัวเล็กๆได้ยังไงพระพุทธองค์ก็เลยเสด็จ ประทับไสยญาติและก็เนรมิตพระวรกายให้ใหญ่โตยิ่งกว่าอสุรินราหูเสียอีกอสุรินราหูเห็นเช่นนั้นก็เกิดศรัทธาเลื่อมใส ท่านที่เกิด วันอังคาร ต้องบูชาพระปางนี้แหละปางไสยญาติ ปางไสยญาติ สวด ยัสสานุภาวะโตบทขัดกรณียะเป็นเวลา เป็นจำนวน8จบนะเป็นจำนวน8จบ สวดทุกวันทุกคืนโชคดีมีชัยอายุมั่นขวัญยืนตลอดไป ท่านที่เกิดวันพุธกลางคืนพระประจำวันเกิดก็คือปางอุ้มบาท ปางอุ้มบาทนี่มี คาถาประจำ ที่จะต้องสวดบูชาก็คือสัพพาสีวิสชาตินัง บทขัดขันธปริตังนะสวด ทุกคืนก่อนนอนคืนละ17จบนะสวดช้าๆใจเย็นๆจิตใจจะได้มีสมาธิสวดทุกวันทุกคืนโชคดีมีชัยมีโชคมีลาภ มีความสุขตลอดไป ปางบิณฑบาตอันนี้ปางอุ้มบาตรปางบิณฑบาต การบิณฑบาตของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยเป็นการไปโปรดสัตว์ เพื่อจะได้ นำธรรมะไปโปรดสรรพสัตว์ทั้งหลาย ผู้มีสติมีปัญญาจะได้เข้าใจในหลักธรรมคำสอนนำไปประพฤติปฏิบัติในครั้งที่พระองค์เสด็จกรุงกบิลพัสนะโปรดพระญาติบิณฑบาตรอบเมืองกบิลพัส เป็นครั้งแรกถือว่าเป็นกิจวัตรขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านที่เกิดวันพฤหัสบดีวันพฤหัสบดี ปางตรัสรู้พระประจำวันเกิดก็คือปางตรัสรู้ในครั้งที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์พระองค์ก็ประทับนั่งขัดสมาธิ ได้ตรัสรู้เป็นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามีคาถาสวดประจำ ก็คือบทขัดโมระปริตตังโมระปริตตังปุเรนตัมโพธิสัมภาเรนิพตังโมระโยนิยัง วันพฤหัสบดีสวด19จบก่อนนอนทุกคืนทุกคืนโชคดีมีชัยตลอดไป วันศุกร์วันศุกร์พระประจำวันเกิดปางวันศุกร์ก็คือปางลำพึงปางรำพึงในครั้งที่พระองค์ เสด็จ ตรัสรู้ใหม่ๆพระองค์ก็ทรงรำพึงว่าธรรมะที่เราตรัสรู้เป็นธรรมะที่ลึกซึ้งยากที่สรรพสัตว์ทั้งหลาย จะรู้ตามได้แต่ด้วยพระมหากรุณาธิคุณอันยิ่งใหญ่พระองค์ก็ คิดว่าสัตว์ทั้งหลายผู้มีสติปัญญา มากมีกิเลสน้อยก็ยังมีอยู่ ก็ควรที่จะไปเสด็จไปโปรด ไปแสดงธรรมให้เขา มีความรู้ความเข้าใจจะได้ตรัสรู้ได้นะ ก็เลยเกิดพระปางรำพึงขึ้นมายืนสงบนิ่ง รำพึงรำพันอยู่เป็นเวลา7 วันเชียวนะนี่อยู่ ใต้ต้น อาชปาลานิโคตนะอาชปาลานิโคตเป็นสถานที่พระองค์ ยืนรำพึงถึงความแตกต่างของสรรพสัตว์ทั้งหลาย ในการบูชาพระประจำวันศุกร์ปางลำพึงปางลำพึงนี้เราก็สวดบทขัด อาตานาติยสูตรนะอปสันเนหินาทัสสะสาสเนสาธุสัมมะเต สวดก่อนนอน21จบสวดช้าๆใจเย็นๆจิตใจจะได้สงบเป็นสมาธิ สวดทุกวันทุกคืนโชคดีมีชัยอายุมั่นขวัญยืนตลอดไปเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต วันเสาร์พระประจำวันเกิดวันเสาร์ก็คือปางนาคปรกปางนาคปรกเป็นปางนั่งขัดสมาธิ เสวยวิมุตติสุขขณะนั้นมีฝนตกพรำพรำ พระองค์ก็นั่งขัดสมาธิอยู่พญานาคมุจรินเห็นเช่นนั้นก็เกิดศรัทธาเลื่อมใสก็เลยมา แผ่พังพานมาขนดตัวเอง ให้เป็นบัลลังก์แล้วก็แผ่พังพานเพื่อที่จะ ปกป้องพระพุทธองค์จากสายฝน นะนี่ก็เป็นเวลา7 วันเหมือนกันนั่งตากฝนนี่พระพุทธองค์เสวยวิมุตติสุขนะที่ถ้ำมุจรินที่ถ้ำมุจรินพญานาคมุจรินรักษาอยู่เป็นพระประจำวันเกิดของผู้ที่เกิด วันเสาร์นะวันเสาร์ในสวดบทขัด อังคุลิมาระปริตตคาถา สวดบทอังคุลิมาระปริตตังยะโตหังภคินิอริยยชาติยาชาโตนาพิชานามิเป็นต้น สวดทั้งหมด10จบก่อนนอนทุกวันทุกคืนโชคดีมีชัยอายุมั่นขวัญยืนเกิดโชคเกิดชาติ เกิดโลกเกิดโชคเกิดลาภตลอดไปอายุมั่นขวัญยืน มาดูพระประจำวันเกิด วันพุธเวลากลางคืนใครที่เกิดวันพุธเวลากลางคืน เรียกว่าปางพระราหูเป็นปางที่พระองค์นั่งอยู่กับช้างและก็ลิงนะ ปางนี้พระองค์เรียกว่าปางป่าเลไลก็ได้ เหตุเกิดที่เมืองโกสัมพีพระทะเลาะวิวาทกัน พระองค์ห้ามก็ไม่ฟังพระองค์ก็เลยเสด็จหนีไปอยู่ป่าเลไลมีช้าง มาคอยปฏิบัติมีลิงมาคอยปฏิบัติ อันนี้ใครเกิดวันพุธกลางคืนถือว่าปางพระราหู ต้องสวดอะไรสวดกินนุสันตระมาโนกินนุสันตระมาโน หรือสวดบทขัดกรณีก็ได้นะจำนวน12จบก่อนนอนทุกวันทุกคืนเกิดโชคเกิดลาภอายุมั่นขวัญยืนมีความสุขตลอดไป ท่านทั้งหลายที่ ยังไม่มีพระประจำวันเกิดก็ไปหามาบูชานะหามาบูชาได้ อันนี้ปางมารวิชัยพระเกศเขาเรียกว่าพระเกศปางมารวิชัยปางที่พระองค์ชนะมารปางชนะมารนะเนี่ยปางชนะมารปางมารวิชัย ท่านที่เกิดมาแล้วจำวันเกิดตัวเองไม่ได้ไม่รู้ว่าเกิดวันอะไรจำไม่ได้ก็เอาพระปางมารวิชัยนี่แหละ เป็นพระประจำวันเกิดพระปางมารวิชัยเนี่ยเป็นพระที่ เป็นปางมงคลเพราะว่าเป็นพระ ที่นิยมเอาไปเป็นพระประธานในอุโบสถก็ดีในที่ต่างๆก็จะใช้พระพุทธรูปปางมารวิชัยคาถาสวดประจำพระปางมารวิชัยก็สวดพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณก็ได้ท่านทั้งหลายสวดจำนวน9จบ9จบก่อนนอนสวดทุกวันทุกคืนโชคดีมีชัยอายุมั่นขวัญยืนตลอดไป จริงๆพระประจำวันเกิดนี่ จำเป็นเราที่เราจะต้องมีไหมมีก็ได้ไม่มีก็ได้เพราะว่าพระพุทธรูปปางไหนๆก็ดีทั้งนั้นแหละ นะแต่ที่แยกปางต่างๆไปนี่เพื่อให้สะดวกเพื่อให้เหมาะกับท่านที่เกิดให้ถูกโฉลก กับท่านที่เกิดวันต่างๆแต่ถ้าเราถือว่าพระก็คือสัญลักษณ์แห่งคุณงามความดีเราบูชาได้ทุกรูปทุกองค์ไม่ว่าจะปางไหนก็แล้วแต่ขอให้เป็นพระพุทธรูปก็เป็นสื่อระลึกถึงพระพุทธเจ้าพระพุทธองค์ได้หมด อันนี้ก็ไม่เป็นไรแล้วก็บูชาได้ทุกองค์ทุกรูปทุกปางก็เกิดความสุขความสบายใจ ก็ไม่เป็นไรไม่ต้องไปจำกัดว่าปางนั้นปางนี้เป็นพระประจำวันเกิดของเรามีก็ได้ไม่มีก็ได้ท่านทั้งหลาย เอาที่ความสบายอกสบายใจเพราะว่าพระเป็นสื่อระลึกถึงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเรากราบพระไหว้พระก็ขอให้น้อม รำลึกนึกเอาพระคุณ พระ กรุณาคุณพระปัญญาคุณพระบริสุทธิ์ที่คุณกรุณา ปัญญาสุทธิมาไว้ในจิตในใจของเราด้วยชีวิตของเราจะได้มีความสุขมีความสงบตลอดไป ธรรมสวัสดี